ปิดฉากรักอีกคู่นุช จิตภักดีตอบชัดปมเลิกราดีเจภูมิแฟนๆแห่ใส่ใจออกมาไลฟ์ล่าสุดหลังหายหน้าไปนานเรียกว่าหายหน้าจากจอไปนานนะคะสำหรับนุช จิตภักดีออกมาไลฟ์ขายของล่าสุดได้ประกาศชัดว่าเลิกรากับดีเจภูมิมาหลายเดือนแล้วและตอนนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวหายไปจากหน้าจอนานท่ามกลางแฟนๆส่งกำลังใจให้นุชออกมาไลฟ์ขายของท่ามกลางแฟนๆเข้ามาใส่ใจยอดคนดูทะลุ 6-7 พันเจ้าตัวได้ตอบเรื่องความสัมพันธ์กับดีเจภูมิว่ามันหลายรอบแล้วคนก็บอกเลิกกันอีกแล้วเหรอก็เลยให้คนเห็นเองแล้วกันเพราะมันหลายรอบกลัวคนว่าคอนเทนต์ไหมนั่นนี่นานแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็โอเคแล้วจะไม่โอเคตอนทุกคนมาถามนี่แหละมันก็ปกติแต่ถามว่าเสียดายเวลาไหมเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตเป็นความทรงจำที่ดีพี่ภูมิก็เป็นคนดีมากๆเป็นคนที่เปิดประตูหลายๆอย่างให้กับนุชให้ความรู้เข้ามาแล้วชีวิตนุชก็เปลี่ยนแปลงวันนี้มันเปลี่ยนสถานะวันนี้มันจูนกันไม่ติดมันอยู่คนละคลื่นแล้วก็ไม่เป็นไรรู้สึกค่อยๆ move on ได้เฮาบ่สมกัน พร้อมกับอ่านคอมเมนต์ 7,000 คนดูแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้วกดตะกร้าพร้อมกันโดยทั้งคู่มีเรื่องราวเลิกราเมื่อปี 64 ก็เป็นประเด็นดังก่อนจะมีกระแสลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันและทั้งคู่ก็กลับมาคบกันอีกครั้งก่อนจะมีการออกมาประกาศชัดเจนจากฝ่ายหญิงล่าสุดว่าเลิกรากันแล้วอย่างไรก็ตามสำหรับสาเหตุการเลิกราน่าจะเป็นเรื่องเดิมๆที่ทั้งคู่เคยปรับตัวกันมาแล้วหรือปัญหาระหว่างสองคนซึ่งสุดท้ายต้องแยกทางกันอีกครั้งท่ามกลางแฟนๆก็ยังบอกว่าเสียดายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ